มาพี่น้อง บาดนี้อ่อมปลาดุก ปลาดุกอันนี้เด้ครับ ปลาดุกทะเล เนี่ย เขาเอิ้นปลาอิหยังก่อ ปลามีหลังบ่แม่ ปลามีหลังเขาเอิ้นพี่น้อง <laughs> นี่ ลองเบิ่ง ตัวใหญ่อยู่ครับ โลละ 200 250 พุ้นน่ะ เขาขาย นี่ทดลองเบิ่งกันนะว่า มันคือปลาดุกนาแท้ แต่ว่ามันเป็นปลาดุกดีพี่น้อง ปลาดุกทะเล ทะเลน้ำกร่อยนี่แหละ ทะเลน้ำจืดนี่แหละ ทะเลสาบสงขลานี่แหละ ผักแบบหลาย โอ้ย ผักอีตู่พี่น้อง งามหลาย ผักเจ้าของ ผักเก็บมา ผักไอ้ตำนิน บักเขือ บักแข้ง บักแข้งหลายแฮงพี่น้อง ยอดบักอึเจ้าของเนี่ย บักแข้งแบบหลายเลย อ่อมกินผักอีกเบิ่งกันหน้าว่า คิดอยาก เครื่องมันก็ประมาณนี้พี่น้อง บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ นี่ ใบมะกรูดใส่ไป ง่ายพี่น้อง อ่อมปลาดุกปลาค่อนี่ อ่อมปลานี่ง่าย หอมๆ เลย เอามาติดตามครับ เดี๋ยวสับปลาจักคราวหนึ่งแล้วก็ใส่หม้อเลย เฮ็ดง่ายๆ แค่ 10 นาทีนี่ก็ได้กินแล้วครับ ติดตามครับผม มาพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วบาดนี่ ผัก ไป ลงกระทะแล้วครับ ยังบ่ทันติดไฟนี่ ไข่มันพี่น้อง ท้องปุ้งๆ นึกว่าขี้มัน โอ้ย ไข่เต็มท้อง เนี่ย โอ้ย ปลาไข่ปลามีหลังพี่น้อง ปลาดุกทะเล ผมเอิ้นแต่ปลาดุกทะเล แต่ว่าชื่อมันจริงคือปลามีหลัง ลองอ่อมเบิ่ง เขาว่ามัน เขาแกงแต่ส้มแต่อันนี้ เขาลองเอามาปรุงอาหารบ้านเฮาเบิ่ง อาหารอีสานบ้านเฮา แกงอ่อมพี่น้อง แกงอ่อมปลาดุกเล <laughs> มันบ่มีปลาดุกนาเขา บ่มีขายพี่น้อง เอาปลาดุกเลก็ได้วะ ทดสอบเบิ่ง มาติดตามกันครับ เอ้า ตากล้อง ตากล้องแม่บ้านคือเก่าครับ ติดไฟเลย นี่พี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ใส่ปลาแดกเลยขั้นแรก ข้าวคั่วมาก่อนหมู่เลย นี่ กินง่ายๆ ครับ คนหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง พระเยซูลงไปเลย ตามด้วยผักครับผักสวนหนึ่ง แย่งเบิ่งเป็นตากล้อง ก็ให้ได้บอกเอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ค่อย ซับซ้อนปานใดนะ ผักสวนหนึ่งคือเก่า ผักอีตูแบบหลาย นี่ โอเคนะ ครับพี่น้อง ใส่น้ำล้างโคกนิดหน่อย เครื่องที่ตำมาครับ ข่าตะไคร้ ใส่น้ำล้างโคกคือเก่า นะ สุกพร้อมกันกับผักเลยครับ เนื้อปลาคนหลายก็บ่ได้ช่วย แกงอ่อมปลาดุกเลพี่น้อง เบิ่งมันสิออกมารสชาติจั่งใด ไปคนไปด้วย คอยคนไว้มันสิติดหม้อพี่น้อง ติดตามครับ มา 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 บาดพี่น้อง เสียงฟดบุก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 สุกแล้ว ฮ้อนแฮง ชึ้ง เอ้ย โอ้ย คัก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  หอมขนาดครับ ไข่มันแตกซะเลย แซ่บๆ อีกแล้วครับ โอ้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องบาดนี้ ของแท้ ของแท้ อ่อมดุกเล <laughs> ว่าหรือว่าปลามีหลัง แซ่บๆ กันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง อ้าว มาพ้อกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ คือเก่าพร้อมน้องเปรมมื้อนี้ น้องเปรมได้ม่วงหัวช้างแบบใหญ่พี่น้อง เมนูอ่อมปลาดุกเลพี่น้อง อ่อมกินผักมัน ใส่นี่ได้ส้มผัก ส้มผักกาด แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดครับ ใส่กับข้าวเหนียว 10 บาทพี่น้อง
แมว
วิธีการทำก็ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่ง โอ้ น้องเปรมได้หยังเนาะ มาเบิ่ง มันสิแซ่บบ่พี่น้อง คือปลาดุกนาเฮาบ่ อ่อมกินผักมันครับ โอ้ ไข่มันแตกขาวกุจั่วเลย โอ้ มันฮ้อนเลย
พ่อเนื้อมันหรือเปล่าอ่ะพ่อ
ค่ำแล้วครับ บรรยากาศมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว แซ่บคือเก่าพี่น้อง
พ่อทำไม
ใครบ่แซ่บปรึกษาหมอคือเก่า
พ่อทำไมเบม ไม่เห็นไข่ปลาดุกเลย
มันแตก พอคนไปคนมามันแตกออก มันแตก
ไม่แตกหรอ
สุกไวเนื้อเปื่อยเลยพี่น้อง
ที่จริงปลาดุกมีไข่คนไปคนมาแตกเฉย
ปลาดุกเลพี่น้อง รสชาติอีกแบบนึง
แมว
เขาทายคือกัน ว่ามันสมผักบ่ สมมาช่วย สมผักยังมาแรงมึง อื้อหน่อยพี่น้อง
ไม่บอกปกติ
มันหอนเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเราแรงเหมือนกัน
พ่อทำไมพ่อไม่กินพริกกับพ่อ
ไหนกินไปแล้ว
ไหนเห็นไม่เห็น ไหนพ่อกิน
ไปเยอะป่ะเออเอาให้มึง ยุบใจกับตุ่มผักพี่น้อง เห็นได้ยัง
ไหนพ่อลองกินพริกเม็ดสีเขียวดูดิพ่อ
เนี่ย
สีเขียว แบบนี้พ่อ
ที่ละหน่อยอะลูก เหมียวเหมียว
เดี๋ยวมาถึง
อะไรในแมวใคร
เอาลูกมันแล้วลูกมันไปอื่นแล้วมันจะทำเสียงลูกมันไปอะ เลียมแมวเลย
โอ้หอน หอนพี่น้องหอน กินความหอนป้อนความเมาอีดีตัว
ไม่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 แมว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 
อายทวนๆ กินเข้าไปได้คือเขา อย่าลุกหนีเลยอีแมว จ้องอยู่
บังไว้
ฮ้อนครับพี่น้อง มันในคือสดฮ้อนเลย เนื้อมันก็แข็งดีอยู่ ท่าอยู่ครับ เมนูอ่อม เอ้า มาแล้วแมงไม้ นี่ไง มันเมาบ่ ทายแม่งบ่แข็ง อ่อมแข็ง เหนียว เหนียวจริง
หรือว่าอะไรเนี่ย
เออ พริกเขียวแล้ว
ฮะ ไม่เห็น
ไม่ทัน ขนาดว่าเขียวๆ หูลั่นแกะๆ เลย ความกินผักดี มือหน่อย เหมือนแซ่บบ่ อร่อยไหม เอา ไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อ่อมปลาดุกเล หรือว่าปลามีหลัง ปลาดุกทะเลสาบสงขลาพี่น้อง รสชาติแซ่บคือกันพี่น้อง พอกินอยู่ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันเคยชิม แต่ว่าเมนูที่เขาเฮ็ดประจำ ที่เขาว่าแซ่บแฮงคือเขาแกงอะไรพี่น้อง แกงเผ็ด แกงส้ม อิหยังประมาณนี้ อ้าว ผมก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง วิธีการทำประกอบอาหารอีสานบ้านเฮา อ่อม อ่อมกินผัก อ่อมปลาดุกเลลองเบิ่ง <laughs> หลังจากอ่อมปลาดุกนา ลองอ่อมปลาดุกเลเบิ่ง เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้ มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฮะ
บ๊ายบาย
ฮะ